ช่วงช่างตอบ
กลับเข้าสู่รายการช่างมันค่ะ กับเบรกที่สามของเรานะคะ กับช่วงช่างตอบ เดี๋ยวเราก็จะเปิดสายทางบ้านนะคะ ได้เข้ามาพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาดูที่ เอส เอ็ม เอส ของเราก่อนดีกว่าค่ะ ส่งกันไปถึงไหนแล้ว โอ้โห วันนี้ส่งกันมาแต่ตอบคำถามตอบคำถามล่าของรางวัลไม่มีใครส่งมาพูดคุยกับเราเลยค่ะพี่หนึ่ง
ครับก็ส่งมาชมน้องมะเหมี่ยวหน่อยก็ได้นะครับว่าวันนี้แต่งตัวสวยอะไรประมาณนี้ก็ส่งมาได้
อืม <laughs> ส่งมาเอาใจกันนิดนึงนะคะ
นะครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยเนี่ย ถ้าไม่ได้โทรมาก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะ เราก็จะหยิบขึ้นมาพูดคุยกันด้วย แต่ เอส เอ็ม เอส ค่ะยังมีเวลานะคะ อีกนิดนึง แวะเข้าไปดูในแฟนเพจของเราช่างมันค่ะ ช่างมันมีสอเสือกลันนะคะ แล้วก็ดูว่าวันนี้พี่หนึ่งเขาถือหนังสือเล่มนั้นชื่อว่าอะไรเอ่ย พิมพ์มาที่ เอส เอ็ม เอส สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก พิมพ์มาทั้งชื่อหนังสือแล้วก็ชื่อคุณนะคะ เดี๋ยวเบรกนี้จบเบรกนี้เราแจกแน่ห้ารางวัลค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้อาจารย์ธเนศนะครับมาอยู่กับเราแล้วนะครับก็สวัสดีครับอาจารย์ธเนศครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผู้วิทยากรครับผม
อ่ะ ครับผมอาจารย์ครับวันนี้ผมเก็บคำถามมาเองเลยนะครับมาถามอาจารย์ตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่า
อ๋อครับผม
ผมไปเดินที่วันนี้ผมได้มีโอกาสไปเดินที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับแถวแถว
ครับ
สุขุมวิทนะครับซึ่งกำลัง renovate อยู่นะครับ ด้าน
ครับผม
ด้านซ้ายสร้างตึกใหม่ด้านขวาเนี่ย renovate อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วแล้วพอผมเข้าไปในตึกเนี่ยผมก็พบว่าเหมือนผมเข้าไปเดินตรวจไซต์เลยนะครับคือเป็นแบบ
ครับ
นั่งร้านอยู่ช่างก็ซ่อมอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไฟก็เปิดไม่ครบเป็นประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ผมก็เลยมีข้อสงสัยว่า
ครับผม
ในการที่เราจะ renovate พวกนี้เนี่ยปกติต้องมีการขออนุญาตอะไรหรือเปล่าครับ
ปกติการ renovate เนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตครับในกฎหมายเนี่ยมีพูดถึงเรื่องของการดัดแปลงต่อเติมอาคารไว้ชัดเจนถ้าพูดในแง่ของกฎหมายนะครับ
ครับ
ค่ะ
เช่นถ้าจะมีการ เพิ่มเติมพื้นที่ไม่เกินห้าตารางเมตร ไม่เป็นการเพิ่มคานหรือเสาเนี่ยอาจจะไม่ต้องขออนุญาต แต่เมื่อใดก็ตามถ้ามีการเพิ่มคานหรือเสา หรือมีการเพิ่มน้ำหนักเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักบรรทุกที่มีอยู่เดิมเนี่ย อันนี้ยังไงก็ต้องขออนุญาตการตั้งนั่งร้านเนี่ยถ้าสูงขึ้นไปเกินสิบห้าเมตร ต้องมีวิศวกรควบคุมงาน
ครับผม
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องขออนุญาตครับไม่ขอไม่ได้
แล้วทีนี้
รีโนเวทนี่เป็นเรื่องสำคัญครับผม
ครับผมอาจารย์แล้วในการในขณะที่ renovate อยู่เนี่ยเราเรื่องของการเปิดใช้เนี่ยมันต้องขออนุญาตหรือเปล่าครับหรือว่าก็แค่ขออนุญาตให้ renovate ได้แต่ว่าเรื่องเปิดใช้ก็แล้วแต่ทางผู้เจ้าของอาคารอย่างนั้นเหรอครับ
เอ่อปกติอาคารที่ต้องขออนุญาตปกติเราจะต้องขออนุญาตในการซ่อมแซมถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
พอซ่อมแซมเสร็จแล้วเนี่ยไอตอนเปิดใช้เนี่ยขึ้นอยู่ว่าอาคารตัวนั้นเป็นอาคารที่เอ่ออยู่ในขอบข่ายที่ต้องขออนุญาตการใช้หรือเปล่า
ครับผม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นโรงงานเนี่ยเวลาเราเราทำการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยจะขออนุญาตเปิดใช้เนี่ยเราจะต้องไปขออนุญาตเปิดใช้ด้วย
ครับ
แค่
อ่าครับ
ค่ะ
ขออนุญาตซ่อมแซมอย่างเดียวนะครับก็เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านอาคารพักอาศัยทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตที่จะเปิดใช้แต่ว่าขออนุญาตในการซ่อมแซม
อย่างห้างสรรพสินค้าไม่ต้องขออนุญาตเปิดใช้ใช่ไหมครับอาจารย์
ส่วนใหญ่ส่วนส่วนใหญ่จะไม่ต้องครับถ้าเป็นอาคารจำจำเพาะที่ระบุอยู่ในกฎหมายว่า
อ๋อ
จะต้องขออนุญาตในก่อนใช้ต้องขออนุญาตด้วยเนี่ยเราจะต้องไปขออนุญาตตอนจะใช้ด้วยครับ
อืมค่ะ
แค่ซ่อมแซมอย่างเดียวครับผม
ค่ะ ก็คิดว่า
แล้ว แล้ว
เป็นสักครั้งหนึ่งค่ะในชีวิตพี่หนึ่งได้ไปเดินในห้างในการออกแบบแบบธีมอยู่ในนั่งร้านเป็นธีมอยู่ไซต์
เอ้ยแต่แต่ที่ผมสงสัยเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วผมก็เดิน site เป็นประจำนะครับแต่ว่า site เนี่ยเวลา
ครับผม
การ renovate เนี่ยบางเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเปิดไปขายไปเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีการพัฒนาไปไกลมากนะครับในเรื่องของการตกแต่งบรรยากาศให้มันน่าอยู่แม้แม้กระทั่งในการระหว่างที่มีการ
<laughs> อืม
renovate นะครับ
ค่ะ
ครับผมใช่ครับดูสวยงามบางทีคนเดินเข้าไปดูไม่รู้เลยว่ากำลัง ตกแต่งอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าสำหรับ
อืม
อ่าฮะ
เคสที่ผมถามเนี่ยผมเกิดความสงสัยว่ามันเกิด มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันเหมือนกับเข้า
อ่า
อ่า
เหมือนกับถ้าเวลาเข้า
อ่า
site เนี่ยผมจะต้องใส่หมวกใส่รองเท้า safety เลยนะแต่ว่าห้าง
ค่ะค่ะเออเอออันนี้ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ไอ้ที่ว่าเนี่ยเป็นแบบอย่างนั้นเลยนะครับ
อ๋อไม่ไม่ได้เลยจริงๆจะต้องมีการป้องกันอย่างดีครับมีการกั้นกั้นพื้นที่ของการซ่อมแซม
อืม
แล้วบอกอยู่ด้วยบอกด้วยว่าอยู่ในระหว่างทำงานทำการแก้ไขซ่อมแซมอยู่
อืม
ต้องกั้นบริเวณชัดเจนอันนี้สำคัญมากแม้แต่คนที่ควบคุมงาน
ต้องการชัดเจน ค่ะ
แม้แต่การควบคุมงานก็ต้องมีวิศวกร กำกับดูแลเพราะถือว่าเป็นอาคารสาธารณะ
อืมค่ะ
ถ้าเป็นอาคารห้างสรรพสินค้านี่ถือเป็นอาคารสาธารณะหมด
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของอาคารส่วนใดส่วนหนึ่งก็ถือเป็นอาคารสาธารณะ
ค่ะอืม
มีวิศวกรกำกับดูแลครับผม
ครับผมก็อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับตรงอยู่ตรง
ครับผม
<laughs> ห้างดังกล่าว ก็ไม่เป็นไรครับเอา
ครับผม ครับ
เราถามเอาข้อสงสัยคลายข้อสงสัยค่ะพี่หนึ่ง
ก็ ผมสงสัยเฉยเพราะมันไม่ใช่ห้างผมด้วยถ้าเป็นของผมผมคงต้องผมก็ยังคิดไม่ออกว่าอาจจะเปิดก็ได้เพราะว่ามันก็ยัง
<laughs>
มีรายได้
ค่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะอาจารย์ธเนศคะมีหนึ่งสายมารอแล้วค่ะจะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องดาดฟ้าค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับผมเชิญครับเชิญ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนี
เออสวัสดีพิธีกรทั้งสองท่านนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ธเนศนะคะ
ค่ะ
เออก่อนก่อนอื่นนี่อยากจะเออพอดีเป็นรายการใหม่นะคะ อยากจะแนะนำว่าเออเฉยชั่วโมงแรกนี่ก็คุยเรื่องช่างเลยได้เลยค่ะ
ค่ะ
แบบเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ่อ
อ๋อค่ะ
ผมไม่ได้ยินเสียงคุณนี้เพราะฉะนั้นรบกวน
รายละเอียดของเอ่อไม่ใช่เอ่อรายละเอียดข้อข้อมูล
ล่ามแปลหน่อยนะครับ
อ่าได้ครับ
ของของช่างนะคะ
ครับ
อย่างเกี่ยวกับการรั่วการร้อนของของบ้านอะไรเงี้ยพิธีกรพูดไปก่อนนี่นะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วก็บอกบอกเบอร์โทรศัพท์ที่ว่าจะโทรหาช่างนี่นะคะรับรองเอ่อแฟนเต็ม
ครับ
ครับผมขอบพระคุณ
อืมคือ
แฟนเยอะเพราะว่าพูดเกี่ยว
สำหรับคำแนะนำครับ
ค่ะ
กับเรื่องบ้านนี้นะคนจะคนจะสงสัยเยอะมากเลยค่ะแล้วถ้าพูดรายละเอียดเกี่ยวกับเออบ้านนี้เป็นยังไงก่อนไตเติ้ลไว้ก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
คนจะโทรมาเยอะมากเลยค่ะเพราะว่ามัน
ผม
อืมค่ะ
จะข้องใจเยอะมากเลย
ครับผม
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
เอ่อ ให้พูดเล่นน้อยๆหน่อย
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คุณนีครับเชิญถามคำถามได้ครับ
เออคือจะถามเกี่ยวกับดาดฟ้านะคะ เอ่อที่บ้านเนี่ย อายุเอ่อบ้านมีอายุมากแล้วนะคะสามสิบกว่าปีแล้ว และดาดฟ้าข้างบนเนี่ยค่ะ เอ่อจะมีเอ่อเวลามีน้ำเนี่ยจะจะมีน้ำนองนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อเหมือนกับคอนกรีตในดาดฟ้าเนี่ย ตรงตรงตรงพื้นนะคะ มันจะร่อนมันจะมันจะร่อนหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อทะลุออกมาถึงชั้นชั้นชั้นข้างล่างชั้นสามนะคะ ข้างล่าง เอ่อคือมันมันจะมีแบบลอกๆออกมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนถ้าเกิดจะทำใหม่เนี่ย ควรจะทำยังไงในในพื้นดาดฟ้านี่นะคะ เออคือจะอาจจะปูโมเสสลงไปด้วย แต่ก่อนจะปูเนี่ยคุณจะทำยังไง ให้มันเอ่อไม่ไม่อันตรายนะคะ
อาจารย์ธเนศได้ยินคำถามไหมครับเมื่อกี้
ผมผมไม่ได้ยินเลยครับต้องรบกวน
เออได้ยินอาจารย์ธเนศค่อยมากเลย
ทวนคำถามให้ผมผมไม่ได้ยินเลย
ครับผมอาจารย์
ค่ะ
แรงมาก
ธเนศบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวผมขออนุญาตทวนคำถามนะครับ
ค่ะ
ก็คืออาคารเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
อาคารพาณิชย์อายุราวสามสิบปีแล้วนะครับแล้วก็
สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับผม
ที่บนชั้นดาดฟ้าเนี่ยมักจะมีน้ำนองด้วย
อ่าฮะฮะฮะครับผม
ค่ะน้ำน้ำนองแล้วก็เอ่อพื้นก็
แล้วปัญหาคือ
เริ่มไม่ค่อยดีแล้วค่ะ
แล้วมันก็เลยพื้นก็เริ่มไม่ค่อยดีมีคอนกรีตร่วงหลุดออกมาตกมาชั้นสามด้วย
หลุดร่วงครับฮะฮะ
เอ่อมีเหมือนกับเหมือนกับร่อนออกมาค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อตรงนี้เนี่ยคำถามก็คือว่า
เอ่อยังไม่ถึงกับคอนกรีตตกนะคะเป็นเป็นเป็นลอดร่น
ผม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 พูดได้เลยนะฮะตอนนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับปกติ
ร่อนนะ
อาจารย์อาจารย์
พื้นเปิดโล่ง
ร่อนเหมือนกับสีร่อนหรืออะไรเป็น
ปกติ
อาจารย์ธเนศครับเดี๋ยวเดี๋ยวสัก
เป็นแผ่น
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ
ครู่ครับก็คือ
เดี๋ยวอาจจะต้องให้โทรสายไปใหม่นะคะ เพราะตอนนี้เหมือนแบบว่าสายน่าจะหลุดออกจากกันนะคะ ของอาจารย์ธเนศกับคุณนีนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดียวค่ะ อีกนิดหนึ่ง
ๆเอ่อ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะจัดสายให้ โอเคไหมคะทีมงาน
แบบเราฝาก ฝากฝากคำถามไว้ไหมฮะหรือว่าไง
ได้ได้ฝากคำถามไว้ก็ได้ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
คอนกรีตหลุดออกมาหลุดออกมายังไม่ถึงกับข้างล่างแต่ว่าข้างบนมีการแผ่นคอนกรีตที่ดาดฟ้าเนี่ยร่อนแล้วนะครับ
เอ่อ
ครับครับครับก็ยังคือครับผมพอที่ผมพอตอนนี้พอได้ยินเสียงเอาอย่างนี้ครับคือปกติพื้นชั้นดาดฟ้าเนี่ยถ้าเปิดโล่งเมื่อไหร่อาคารแทบทุกหลังจะมีปัญหาเรื่องน้ำที่ไหลลงมาซึมมาข้างล่าง
ร่อนร่อน ค่ะ อ่า
การที่ซึมมาข้างล่างเนี่ยใต้ท้องพื้นเนี่ยที่ใต้ท้องพื้นชั้นดาดฟ้าจะเริ่มมีรอยแตก
ควรจะทำหลังคา ใช่ค่ะ
รอยแตกเนี่ยจะเริ่มเป็นเส้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณนีว่าเนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นนั่นแสดงว่าเหล็กเสริมที่ใต้ท้องพื้นเนี่ยสัมผัสกับความชื้นมานานพอสมควรแล้วมันบวมตัวเป็นสนิมแล้ว
ใช่ค่ะ คิดว่าอย่างนั้นค่ะค่ะ
มันบวมตัว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยข้างใต้ท้องพื้นมันจะร่วงลงมาทั้งแผงเลย
เออฮะค่ะอันตรายใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ครับ
อ่า
อันตรายครับตัวนี้ไม่ดีถ้ามันเกิดขึ้นหลายๆเส้นปั๊บเนี่ยมีโอกาสหล่นใส่ตัวเราได้และที่ที่สำคัญคือพื้นผืนนั้นเนี่ยควรทำการซ่อมแซมนะครับ
ควรจะทำยังไงดี โอ้ อ่า
โดยเร่งด่วนเพราะว่าบางทีเรามองไม่เห็นว่ารอยแตกมันมีกี่เส้นแล้วล่ะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ใต้ท้องพื้นเนี่ยมันมีโอกาสร่วงแล้วนะครับ
ค่ะ
เขามีคำถามว่าวิธีซ่อมซ่อมยังไงส่วนใหญ่
ครับ
ใช่ค่ะ
เขาถามกันอย่างนี้นะฮะผมอยาก
ใช่ครับ
อ๋อ
เรียนคุณนีว่าวิธีการที่บางทีมีช่างมาบอกว่าเทพื้นทับข้างบนอย่าทำเด็ดขาดจะเทพื้นทับ
ค่ะ อ๋อ
อันที่สองคือบอกพยายามจะเอาน้ำยามามาปิดผิวบน
อ๋อ
เพื่อเช่นฟรินโค้ดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอันนี้ไม่เหมาะสมเพราะว่า
ค่ะ
เนื่องจากพื้นชั้นดาดฟ้าเป็นพื้นเปิดโล่งเมื่อเป็นพื้นพื้นเปิดโล่งเนี่ยมันปะทะแสงแดด เดี๋ยวเจอฝนเดี๋ยวเจอแดดกลางคืนก็เย็นกลางวันก็ร้อนมันจะยืดหดตัวยืดหดตัวแล้วมันก็แตกอยู่ดีเวลาฝนตกลงมาน้ำก็ไหลลงมา
ค่ะ
เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมแนะนำเสมอคือการทำหลังคาคลุม
ค่ะ
อืม
ดาดฟ้า
หลังคาคลุมอ๋อค่ะ
อืม
หลังคาเตี้ยๆก็ได้นะครับโครงเหล็กเบาๆคลุมดาดฟ้าแล้วเราค่อยปรับพื้นข้างบนใหม่แต่ถ้าพื้นตอนนี้เป็นสนิมเหล็กแล้วเนี่ยผมว่าต้องแก้เรื่องปัญหาที่เหล็กเป็นสนิมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ต้องมาให้ช่างเนี่ยมากระเทาะดูข้างล่างว่ามันลามไปถึงไหนถ้ามันหลายเส้นเช่นมากกว่าสิบเส้นขึ้นไปผมว่าพื้นผืนนี้ต้องมีการรื้อและทำใหม่
โอ้
นะครับแต่ถ้าเป็นแค่เส้นเดียว
ค่ะ แล้วแล้วอยู่ดาดฟ้านี่รื้อได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ครับได้ครับเขาสามารถทำได้หลายที่ทำมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ ที่ทำที่บอกว่าเนี่ยทำมาแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมไม่เคยไปกำกับดูแลเคยกำกับดูแลด้วยนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องดาดฟ้า
อ๋อ
ต้องเรียนว่าถ้าเป็นแค่เส้นสองเส้นไม่เป็นไรแต่เราจะต้องหาเหล็กเหล็กเสริมมามาเพิ่มเนื่องจากเหล็กตัวพวกนี้
ค่ะ
มันเป็นสนิมสีน้ำตาลเข้มแล้วลองสังเกตดูสีใต้ท้องพื้นสิครับเวลา
ค่ะ
คราบที่มันแตกเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลออกเข้มมากๆเลย
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยแสดงว่าเหล็กพวกนี้มันกลายเป็นสนิมขุมแล้ว
โอ
นะครับ
้
สนิมขุมคือสนิมที่เนื้อเหล็กเนี่ยมันถูกกินกัดกร่อนจนถึงแกนกลางแล้วนะครับ
โอ้
เหล็กมันจะรับแรงไม่ได้แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันยังไม่พังคลืนลงมานะฮะ
ค่ะ
เพียงเพียงแต่ว่าหาทางแก้ตามนี้ครับ
ถ้าถ้าถ้า โทษนะคะถ้าเกิดเป็นเส้นสองเส้นเนี่ยเอ่อเวลาจะเปลี่ยนเหล็กอันนี้ค่ะก็คือทุบพื้นออกมาเหรอคะแล้วเอาดึงเหล็กขึ้นมาเหรอคะยังไง
ครับ ใช่ครับถ้าถ้าเป็นแค่เส้นสองเส้นเนี่ยวิธีการก็คือตามช่างมาแล้วก็เขาจะเอาเหล็กเหล็กป๊อปหรือเหล็กตัว
ถามเป็นความรู้
เอช บี เนี่ยนะครับมาค้ำยันใต้ท้องพื้นก่อน
อ่า โอเค
หลังจากนั้นเขาก็จะกระเทาะใต้ท้องพื้นให้เห็นเหล็กว่าเหล็กเนี่ยมันเป็นสนิมยาวไปแค่ไหน
อ๋อ
หลังจากเห็นแล้วเนี่ยพอเจอสมมุติว่ามันยาวไปสักเมตรห้าสิบสมมุตินะฮะ เขาก็จะบากเหล็กตรงนี้ไว้แล้วทาด้วยน้ำยาเคลือบสนิม
ค่ะ
ทาเสร็จเรียบร้อยเขาจะเอาเหล็กเส้นใหม่เนี่ยที่ยาวไม่น้อยกว่าที่เอาสกัดไปเนี่ยมาเชื่อม
อ๋อ ค่ะ
เชื่อมต่อหลังจากนั้นเขาจะโอ้คอนกรีตปิดได้ท้องพื้น
อ๋อ
อืม
กรณีที่เหล็กเป็นสนิมไม่กี่เส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเกินสิบเส้นเนี่ยควรจะรื้อพื้นทำใหม่เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่มันร่วงมาทั้งแผงเลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายเพียงเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้ามันเพิ่งเริ่มเกิดเราแก้ไม่กี่เส้นก็ไม่เป็นไร
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหรอคะ
ผม
อ๋อควรทำหลังคานะคะ
ครับผม ครับแต่ท้ายที่สุดไม่ว่าจะซ่อมเหล็กยังไงควรทำหลังคาคลุมนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าฝนตกลงมาเนี่ย ยังไงมันก็ปะทะมันแช่อยู่แล้วอะข้างบนนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะถ้าในกรณีนี้ทำ
ท้ายเหล็กที่เราแก้ใหม่ก็จะเป็นสนิม
ควรทำหลังคาก่อนหรือทำพื้นก่อนคะ
เออผมผมแนะนำว่าทำทำหลังคาก่อนแล้วก็ทำพื้น
ค่ะอืม
ทำหลังคาก่อนนะคะ
เราจะได้พบปัญหาว่าเราจะตั้งเสาตรงไหนหลังคาที่เตี้ยก็ได้นะครับน้ำหนักไม่ต้องมากนะครับเป็นโครง
อ๋อ
ค่ะ
เหล็กเอชชีก็ได้แต่เสียงมันจะดังหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
งั้นก็คือสรุปนะคะ ทางที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ อาจารย์ธเนศก็คือให้ทำหลังคาก่อน
ครับ
จะเป็นหลังคาเตี้ยก็ได้ หลังคาเมทัลชีทก็ได้นะคะ
ครับผม
แล้วค่อย
ครับ
ตามมาที่พื้น เพราะว่ายังไงตอนนี้ก็มี
ครับค่อยมาซ่อมที่พื้นครับผม
ค่ะ ก็ตามนี้นะคะคุณนี
แค่ที่ต้นเหตุก่อน
ค่ะค่ะ
หายข้อข้องใจไหมคะ
ครับผม
ค่ะเอ่อขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับคุณนีครับ
ค่ะ
ครับยินดี
เอ่อ
สวัสดีครับ
ครับยินดี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณนีค่ะ
ค่ะ
วันนี้อาจารย์ธเนศคะสองคำถาม คำถามหนึ่งกับดรหนึ่งนะคะ กับคำถามหนึ่งกับคุณนีนั่นเองนะคะ
ครับผม
ต้องขอบคุณอาจารย์ธเนศด้วยนะคะมาอยู่กับเราสองอาทิตย์แล้ว
ครับผม
ครับผม
นะคะหวังว่าอาทิตย์หน้าจะได้มาโฟนอินกันอีกไหมคะ
ยินดีครับยินดี
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ธเนศครับสวัสดีครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับเรื่องปัญหาน้ำรั่วที่หลังคานะครับก็ เป็นปัญหายอดฮิตนะครับก็ปีที่แล้วอ้าวไม่ใช่ปีที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีคำถามนี้นะครับหลักการก็คืออย่าเทพื้นทับนะครับแล้วก็อาจารย์ธเนศแนะนำว่าไม่ควรเอา โค้ดมาโค้ดกันน้ำนะครับมาทาเพราะว่ามันก็แก้ไม่หายอยู่ดีนะครับทางที่ดีที่สุดก็คือควรจะเอาทำหลังคาคลุมซะเลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนการซ่อมถ้ามันพื้นเป็นสนิมก็ทำค้ำยันนะครับแล้วก็กระเทาะนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนทั้งพื้นเลยก็ได้นะครับถ้ามันเสียมากๆนะครับ ครับเรามาดูสำหรับ ผู้ส่งรางวัลมานะครับว่าใครได้รางวัลบ้างนะครับ
ห้าท่านนะคะที่ได้ของรางวัลค่ะ
เอาเลยครับน้องมะเหมี่ยว
ท่านแรกค่ะพี่หนึ่ง สี่เก้าสามสาม ค่ะ วิ่งสู่วันใหม่นะคะ คุณธนาพรนั่นเองค่ะ เบอร์ที่สอง สี่ห้าสองแปด คุณกิตติยานะคะ
เจ็ดห้าสองแปดครับ
อ๋อ เจ็ดห้าสองแปด ค่ะ ขออภัยค่ะ เบอร์ที่สามนะคะ แปดหกหกแปด ค่ะ คุณทาวินนะคะ แล้วก็ หกห้าหนึ่งแปด จากคุณโอนั่นเองกับเบอร์สุดท้ายนะคะ คุณภูนศักดิ์ สามสองศูนย์หก ค่ะ เดี๋ยวทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไปนะคะ รับเสื้อวิศวกรสีขาว สวยๆ ดูในแฟนเพจได้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้ ไม่ต้องเสียใจใช่ไหมคะพี่หนึ่ง
ก็เราแจกเรื่อยๆครับแจกทุกอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ายังไงช่วยไปกดไลค์ที่แฟนเพจช่างมันของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ตามไปกดไลค์แฟนเพจช่างมันของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่หนึ่งเขามีของรางวัลแจกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว บางทีเนี่ยเผลอๆนะคะ กลางอาทิตย์มีแจกเสื้อด้วยเหมือนกัน ก็ตามไปดูได้ที่แฟนเพจค่ะ ช่างมันนะคะ มีซอสเสือกะลันค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับเราสองคนได้ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงตรงนะคะ ที่วิทยุครอบครัวข่าวค่ะ สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องการต่อเติม ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะ หรือว่าอยากจะไปดูย้อนหลังนะคะ ดูวิดีโอดูว่า เอ๊ะ เราทำกันยังไง พูดคุยกันยังไงนะคะ ไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งศูนย์หก แฟมิลี่นิวส์ ดอท คอม ค่ะ
ครับก็สัปดาห์หน้าจริงๆเราอยากจะให้เราพูดเรื่องอะไรหรือว่าตอบคำถามเรื่องอะไรนะครับโดยเฉพาะในเบรกแรกนะครับ
ค่ะ
ก็ บอก
Request มาได้
inbox ใช่ in request มาในแฟนเพจไว้ได้เลยครับเพราะเราจะได้เตรียมมาไว้ตอบก่อนเลยครับ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันอาทิตย์หน้าบ่ายสองโมงตรงนะคะ กับรายการช่างมันส์ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามทุกเรื่องราวของวงการงานช่างได้ใหม่ ในช่างมันส์ทุกบ่ายสองของวันอาทิตย์ ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน